เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนและนี่คือ Dynomite Deluxe นะ <laughs> ครับผม เกม PopCap อีกเกมหนึ่งที่ทำให้ทุกคนติดใจนะก็คือเกมยิงไข่นี่นะครับผม มันจะมีหมวดอะไรบ้างครับผมมาดูกันเลยนะครับ ก็มี New Game กด New Game กัน Endless Puzzle Storm Puzzle Fossil Challenge แล้วก็ Time Trial นะครับ จะเล่นแค่สี่โหมดนี้เท่านั้นนะครับผม ก็เอา Endless Puzzle ก่อนแล้วกัน Easy นี่ยิงงี้
Combo.
combo combo อะไรหรอ นี่นี่เดี๋ยวขอขอปรับไอเอฟเฟกต์ก่อน ดังเกิน โอเค นี่แหละ <laughs> นี่ อืม นี่มามา <laughs> มามา
Super combo.
อืม
Cambrian combo.
คูณสองเหรอเนี่ย เออ คูณสอง เออ คูณสองเว้ย
Combo. Super combo.
นี่ไง
Combo.
บาสอีก
Super combo. Cambrian combo. Triassic combo.
ไม่ได้ว่ะ โอ้ย เฮ้ย ได้ได้ได้อยู่
Jurassic combo.
โอ้ ไม่ได้แล้ว จะเอาถึงได้แต่ไม่คอมโบก็ไม่ได้วะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันสั้นอย่างนี้ อย่าเพิ่งสั้นดิ
Super combo. Cambrian combo.
เออ เอ้ย
Combo. Super combo. Cambrian combo.
เออ
Triassic combo.
เอ้ย
Jurassic combo. Cretaceous combo.
Dynamite combo เย้ ยิงทะลุเลยดีกว่า นี่ ประคองนานๆหน่อย เดี๋ยวคลิปสั้นเฮ้ย
Combo. Super combo. Cambrian combo.
เอ้ย
Triassic combo.
อื
Jurassic combo.
ม เออ
Combo.
เออ
Super combo. Cambrian combo.
เอ
Triassic combo.
อ เออโอ้โถไม่มาม่าว่ะ มามา
Combo.
ไม่กินข้าวนะมาเรียกเรียกแม่เรียกแม่
Super combo. Cambrian combo. Triassic combo. Jurassic combo. Cretaceous combo.
เอ้ยโถไม่ได้โอ้ได้จะจะไหมเลย เอาอีกแล้ว เออ
Combo. Super combo.
เอ้ยโถเอ้ย ลงกดโอ้ยมากเออ ไม่ทวงเวลาหน่อยดีเออ
Combo. Super combo.
โอ้ยกวนจังเอาไข่แดงมาทะปะเออเออ
Combo.
เออมาม่ามา
Super combo. Cambrian combo.
อืมอดสิบแต้มเลย
Combo.
เออนั่นแหละ
Combo. Super combo.
เอ้ยแม่งเอ้ยกวนกวนประสาทปะเนี่ยแม่งเอ้ย เอออย่ากวนประสาทดี เออ
Combo.
อ่ะมันคอมโบได้นะถ้ายิงตัวเมื่อกี้อะ
Super combo.
มันยังคอมโบติดอยู่นะครับ
Cambrian combo. Triassic combo. Jurassic combo. Cretaceous combo.
โอ้ยไม่โดน <laughs> อดได้แล้วไหมอีกแล้ว โอ้ยโถยอืม ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเออ
Combo. Super combo. Cambrian combo. Triassic combo.
เออคือ
Game over.
จบแล้วครับ <laughs> แม่งไม่ถึงไหนเลยอ่ะ เฮ้ยมีชื่อเราอยู่นี้ด้วย <laughs> ผมจำได้ครับผมเคยเล่นไว้อะเออมีชื่อตรงนี้ครับผมโอ้โหนี่แหละครับผม คือหมวด Endless เอาอีกทีก็ได้อะ ขอเป็นโหมด normal แล้วกัน อ่ะ normal นะโอเค normal โอ้ normal ยากกว่าอีกครับดูดิ เดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไป โห normal มันยากว่ะ
Combo.
ชอบ easy มากกว่าว่ะ อ้าว นี่อุตส่าห์มีไอ้นี่นะเนี่ยมันดูดีแล้วมันไม่ไม่โดนอีก
Combo. Super combo. Cambrian combo.
normal ยากกว่าอีกอะ ไป เออ เอา <laughs> มองสีผิด อีกแล้ว โอ้ เออ นั่นแหละ ยิงเข้าไป อ่ะโอ้โห ขวาง เอามันจำสีผิด <laughs> เออ เออ นั่นแหละ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเน้นๆ เออ นั่นแหละ ยอดเยี่ยม มามา โอเค บวกสี่สิบบวกห้าสิบอืม โอเค แดง โอ้ย ฟุกจัง สีแดง เฮ้ย เออ อ่ะ ไป ไป
Combo. Triassic combo. Jurassic combo. Cretaceous combo.
Dynamite yes เสียงดังหน่อยนะครับ ไดนาไมต์เนี่ย เฮ้ย ยิงเข้าไป มันมีไข่ให้แบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วยนะ ถ้ายิงให้โดนอ่ะ มันไม่ออกสุ่มมาเลยว่ะ ออกแต่อะไรไม่รู้เนี่ย คอมโบหน่อย เออ อ่าเนี่ยเนี่ยมีสารักนี่ขึ้นมาแล้ว ถ้ายิงโดนมันมันจะแคบลงใช่ไหม จะไม่ผิด รอแดงมาก่อน นี่ไง อ่า จะแคบลงเห็นปะ
Super combo.
เฮ้ยอะไรอ่ะ คูณสี่อู้คูณสี่เหรอเนี่ยอ่ะอดเลยคูณสี่ตัว <laughs> ลอยไปกับอากาศแล้ว เออ
Combo. Super combo.
เก้าสิบบอกห้าสิบโอเค
Angrian combo.
เย้
Triassic combo. Jurassic combo. Cretaceous combo.
แดงอ่ะ ได้ โอเค
Dynamite combo.
ปุ้ม versus
Combo. Super combo. Angrian combo.
ไม่ได้ว่ะ เออ นี่ นี่
Combo. Super combo. Angrian combo. Triassic combo. Jurassic combo.
เฮ้ยคูณสามเหรอ
Cretaceous combo.
โอ๊ตอีกแล้ว คอมโบดิบดีบ้า โอ๊ยโถ่แพ้แน่เลยอะ
Combo. Super combo.
แพ้ แพ้ครับ แพ้ แพ้แล้ว แพ้แล้ว ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ยังอยู่อยู่
Combo. Combo. Super combo.
ยังอยู่ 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 โอ้ยไข่สีม่วงเสร็จเลยเนี่ย เบื่อ
Game over.
โอ้จะได้สองหมื่นเลยนะ เย้ ทีมชื่อดีกว่าวะ ผมใช้นามแฟนผมดีกว่า นี่แหละ เย้ <laughs> ตีนดับได้เว้ย เป็นไงล่ะ นี่นะครับผมก็คือ Dynomite Deluxe ในโหมด Endless Mode นะครับผม เดี๋ยว part ต่อไปผมจะเล่น Storm Puzzle นะครับ เป็น Endless อ๋อ Endless Puzzle นะขออภัย เนี่ยผมจะเล่น Storm Puzzle นะครับผมในครั้งต่อไปนะครับผม เอาล่ะผมจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมกับ Dynomite Deluxe ในโหมดนี้ครับผม ไปแล้วผมเจอใหม่ครับ